New Bike Day เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน กับเอียว ศิวภาค เจียนวนาลี
ขอต้อนรับเข้าสู่ New Bike Day ครับ ผมเอียวศิวภาครับ ช่วงนี้เทรนด์การย้ายประเทศกำลังมานะครับ กลายเป็นการเคลื่อนไหวในสังคมที่น่าสนใจมากนะครับ จริงๆแล้วเรื่องการย้ายประเทศเนี่ย มัน จะว่าเป็นเรื่องปกติในโลกจักรยานก็ใช่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว จักรยานเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยมันก็เป็นพาหนะในการเดินทางอยู่แล้ว ใช้ทั้งการเดินทางในเมืองหรือเดินทางระหว่างเมืองหรือ ระหว่างประเทศนะครับ เรื่องการย้ายประเทศเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องเกือบๆจะเป็นเรื่องปกติในโลกจักรยานเนี่ยเป็นเพราะว่า ใน กลุ่มคนใช้จักรยานเนี่ย จะมีกลุ่มนักปั่นอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งชอบเดินทางระยะทางไกลๆ หรือการถ้าเกิดว่าเรียกกัน รวมๆเวลาเห็นนักปั่นแนวนี้ปั่นผ่านเนี่ย เรามักจะคิดว่าเขาคือนักปั่นจักรยานเดินทาง เหมือนเดินทางรอบโลกอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง แต่ว่าไปเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาอยากจะเดินทางรอบโลกสักทีเดียวนะฮะ แต่ว่ามันเป็นการเดินทางที่เซตไว้ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยจักรยานระยะเวลานานๆ แล้วก็เดินทางไปในหลายๆประเทศนะครับ จริงๆแล้วก่อนช่วงโควิดเนี่ยก็มีนักปั่นชาวต่างชาติหลายคน ซึ่งใช้ประเทศไทยเป็นเหมือนจุดหยุดพักนะครับในโซน Southeast Asia เพราะว่ามันเป็นประเทศที่มีหลายๆอย่างครบถ้วนนะครับ มีทั้ง อาหารดีอากาศโอเค ไม่หนาวมากนะครับ แล้วก็มีร้านจักรยานมีอุปกรณ์ให้ซ่อมบำรุงเนี่ยค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นนักปั่นจักรยานทางไกลส่วนมากเนี่ยจะใช้ประเทศไทยเป็นประเทศในการหยุดพักนะครับ เวลาคนกลุ่มนี้เดินทางด้วยจักรยานแบบไปในต่างประเทศเนี่ย เขาจะมีจริงๆแล้วมันมีหลายแบบมากนะฮะ แต่ถ้าเกิดพูดรวมๆเนี่ย ก็มีทั้งคนที่ตั้งใจอยากจะปั่นจักรยานรอบโลกจริงๆ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ทั้งอยากที่จะพิชิตด้วยตัวของเขาเองนะครับ หรืออยากที่จะแข่งทำลายสถิติอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือตั้งใจว่าจะเดินทางอาจจะมีระยะเวลากำหนดสักประมาณ1ปี2ปี5ปีนะครับ หรืออยากเดินทางไปเรื่อยๆ ไม่ได้อยากหยุดตรงที่ไหนมากเป็นพิเศษ แต่ทีนี้พอยคือว่าเวลาที่เดินทางด้วยจักรยานแบบนี้เนี่ย มันจะต้องคิดเรื่องการดำรงชีวิตการ ใช้เงินจะต้องหาเงินยังไงในช่วงระหว่างการเดินทางนะครับ นักปั่นหลายคนเลือกใช้วิธีการถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ เลือกใช้วิธีการหาสปอนเซอร์นะครับ อย่างเช่นอาจจะหา บริษัทที่ผลิตอุปกรณ์จักรยานหรือเสื้อผ้าจักรยานเนี่ยมาเป็นสปอนเซอร์ให้ ถ้าเป็นยุคนี้เนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยส่วนมากก็จะเน้นใช้แพลตฟอร์มในการหาเงินนะครับ อย่างเช่น YouTube นะฮะ นักปั่นเดินทางต่างประเทศหลายคนเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ไปด้วยนะฮะ แล้วก็ ระหว่างทางเขาก็จะทำคลิปทำอะไรพวกนี้ด้วย ซึ่งพอเขามีฐาน Subscribe ที่เยอะมากพอเนี่ยเขาก็จะได้เงินจาก YouTube หรือจากแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นค่าโฆษณาที่เขาแบ่งมา แล้วก็มีอีกหลายคนเหมือนกันที่ใช้วิธีการหาอาชีพที่2ที่สามารถทำระหว่างทางได้โดยที่ไม่ต้องไปเข้าออฟฟิศหรือว่า ไม่ต้องหยุดที่ประเทศไหนนานๆนะครับ อย่างเช่น เล่นหุ้นนะครับก็มีหรือเป็นโปรแกรมเมอร์ซึ่งสามารถทำงานทางไกลได้ก็มีนะครับ ก็เป็นหนึ่งในอาชีพซึ่ง เอื้อกับการใช้ชีวิตบนจักรยานของเขานะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยเวลาเดินทางเนี่ยมันก็จะมี รูปแบบที่ต่างกันไปนะครับ บางคนก็ใช้เวลานานมากๆ บางคนก็ปีหนึ่งแล้วก็กลับบ้านไปก็มีนะฮะ ในช่วงก่อนโควิดเนี่ย มันมี ผมเรียกว่าเป็นช่วงโควิดละกัน ก็คือมีเหตุการณ์นึงซึ่งผมว่าน่าสนใจดีก็คือว่า กลุ่มคนที่เดินทาง ด้วยจักรยานไปต่างประเทศเนี่ยหรือกลุ่มคนที่ตั้งใจว่าจะปั่นรอบโลกเนี่ย มีหลายคนจะจำเป็นต้องหยุดการเดินทางกลางคัน เพราะว่าโดยสถานการณ์โควิดเข้าไปต่อไม่ได้นะครับ แล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยส่วนมากเป็นยูทูบเบอร์ฮะเป็นคนกลุ่มใหม่ๆหน่อย พอเขาจำเป็นต้องหยุดเดินทางเนี่ย หลายคนเนี่ยเลือกที่จะใช้วิธีกลับบ้าน ซึ่ง กลับบ้านหมายถึงว่ากลับไปที่บ้านประเทศบ้านเกิดเขานะฮะ ซึ่งตอนที่เขาจะกลับเนี่ยส่วนมากเขาก็จะทำคลิปของตัวเขาเองด้วยหนึ่งตอน และที่ผมสังเกตคือเวลาที่เขาทำคลิปเพื่อเล่าเรื่องการกลับบ้านของเขาเนี่ยมันไม่ใช่การกลับบ้านในลักษณะ ของความคิดถึงอย่างเดียวครับ แต่มันมีความเศร้าปนอยู่ในนั้นโดยที่เขารู้สึกว่าเขาเศร้าที่จะต้อง หยุดการเดินทางหยุดใช้ชีวิตแบบนี้ไปชั่วครู่หนึ่งเพื่อที่จะต้องกลับไปบ้านเพื่อตั้งหลักใหม่นะครับ ผมว่ามันสะท้อน ทัศนคติหรือความคิดของนักเดินทางกลุ่มนี้เช่นเดียวกันนะครับ บางคนก็รักที่จะใช้ชีวิตอย่างอิสระ แล้วก็ตระเวนไปเรื่อยๆนะครับ นักปั่นหลายคนก็ ย้ายประเทศไปเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าไม่ใช่อาชีพอย่างที่ผมบอกที่ทำระหว่างทางเนี่ยบางทีเขาก็ใช้วิธีหางานในเมืองนั้นในประเทศประเทศนั้นเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาอยู่ในเมืองแบบไหนและประเทศแบบไหนเอื้อกับการใช้ชีวิตของเขายังไง ผมถึงบอกว่าการย้ายประเทศจริงแล้วด้วยจักรยานเนี่ยไม่กับโลกจักรยานเนี่ยไม่ใช่เรื่อง ที่แปลกประหลาดอะไรนะครับทำกันมานานมากแล้ว แล้วมันก็มีกิจกรรมอีกแบบนึงซึ่ง เดินทางด้วยจักรยานเหมือนกัน แล้วก็ทำให้คุณสามารถ ไปหลาย ๆ ประเทศได้เหมือนกันนะฮะ แต่อันเนี้ยมันจะไม่ใช่ลักษณะของการย้ายไปเพื่อ เปลี่ยนวิถีชีวิตหรือไปอยู่ที่เมืองนั้น แต่มันเป็นการแข่งนะครับ ซึ่งเราจะเรียกรวมๆว่า มันเป็นการแข่งแนว Ultra distance race นะฮะก็คือการปั่นจักรยานทางไกลมากๆ อาจจะเป็นหลัก100กิโลเมตรหรือหลักพันกิโลเมตรก็มีนะครับหลายพันด้วยซ้ำนะฮะถ้าเกิดว่ากับบางสนามนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Ultra distance race เนี่ยช่วงหลังเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากนะครับ เวลาเราพูดถึง Ultra distance race เนี่ยบางคนถ้าเกิดว่าเป็นนักปั่นชาวไทยเนี่ยบางคนอาจจะรู้จักแค่ Audax หรือ Paris Brest Paris นะครับซึ่งก็เป็นการแข่งแนว Audax Roadrunner ซึ่ง ได้รับความนิยมมากในประเทศไทยและนักปั่นชาวไทยก็รู้จักกันดี แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโลกของ Ultra Distance Race เนี่ยมันมีการแข่งที่หลากหลายมากกว่านั้นนะครับ วันนี้เลยอยากจะมาเล่าเรื่องนี้นิดนึงให้ฟังนะฮะ คือ ผมไปเจอเว็บไซต์อันนึงเนี่ยซึ่ง ชื่อว่า rightfar.info นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมการแข่งแนว bikepacking race นะครับ ก็เป็นแขนงหนึ่งของ Ultra Distance Race Bikepacking Race เนี่ยจริงๆแล้ว เขาพยายามบอกว่ามันไม่ใช่การแปลว่า ดูว่าคนใช้กระเป๋าแบบไหนแล้วจะบอกว่าเป็นกระเป๋าแนว bikepacking แล้วจะต้องเรียกว่า bikepacking race นะฮะก็ไม่ใช่แบบนั้น แต่เขามองว่า bikepacking race จริงๆแล้วมันเป็นการแข่งที่เน้นการ พึ่งตนเองเป็นหลักนะครับ เพราะว่าการแข่งในยุคหลังๆเนี่ยบางทีมันมีการแข่งแบบเป็นกลุ่มนะครับ คือ อีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการแข่งจักรยานเนี่ยพอมันมีเยอะมากๆเนี่ย หลายกลุ่มหลายงานก็ใช้วิธีการแข่งเป็นทีม หรือว่าบางทีก็แข่งเป็นกลุ่มลักษณะคล้ายๆ กับการแข่งแนว Tour de France หรือว่าการแข่งกีฬาจักรยานแบบที่เราเห็นทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าใน bikepacking race เนี่ยส่วนมากเขาจะเน้นเรื่องการพึ่งตนเองเป็นหลักนะครับ ปั่นแบบคนเดียวนะครับ ส่วนมาก ใน rightfar.info เนี่ยเขาบอกข้อหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอการแข่งจักรยานเนี่ย มันเกิดขึ้น พัฒนาควบคู่ไปกับเทคโนโลยีจักรยานซึ่งพัฒนาไปด้วยกันนะครับ คือเขาเล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในจุดเริ่มต้นของการสร้างจักรยานเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเอาแรกสุดเลยนะครับ จักรยานเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยขาไถ ก็คือจักรยานแนวเดสเรย์นะครับก็คือเป็นอารมณ์เหมือนเรานึกถึงจักรยานขาไถที่เด็กใช้วันนี้นะครับ จักรยานสมัยแรกๆเนี่ยเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ทีนี้จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือการที่นักประดิษฐ์เนี่ยสร้างสิ่งที่เรียกว่าจานหน้า ขาจานนะครับคือเป็นลักษณะเหมือนเป็นบันได ติดอยู่ตรงล้อนะครับถ้าสมัยแรกๆเนี่ยมันจะติดอยู่บนล้อหน้านะครับ การที่เขาคิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ย มันส่งผลให้เราสามารถปั่นจักรยานได้เร็วขึ้น คือไม่ต้องใช้ขาไถแล้วขาไถบางทีมันได้ถึงระดับหนึ่งเท่านั้นนะฮะ การประดิษฐ์ตัวจานหน้าหรือขาจานเนี่ยมันทำให้ พอปั่นได้เร็วขึ้นเนี่ย คนก็เริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ มันจะไปได้เร็วแค่ไหนกันเชียว หรือมันจะไปไกลได้ไกลแค่ไหนกันเชียว เกิดการท้าทายทดลอง และนำไปสู่การแข่งขัน นี่คือจุดเริ่มต้นแรกสุด ของการแข่งจักรยานในมวลมนุษยชาติกับจักรยานเลยนะครับ อ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย การแข่งจักรยานเนี่ยมันก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเอา ในลักษณะแบ่งในภาพรวมเนี่ยการแข่งจักรยานมันจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มแรกเนี่ยเป็นการแข่งแบบกลุ่มก็คือ อาจจะเรียกก็เป็น mass start ก็ได้นะครับ mass start คือการที่เขาปล่อยตัวออกไปพร้อมกันเวลา ปั่นแข่งกันเนี่ยก็สามารถที่จะรวมกลุ่มกัน ไม่ได้แปลว่าเป็นรวมทีมนะครับแต่หมายถึงว่า สามารถที่จะ ปั่นรวมกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็เพื่อคุณสมบัติในการบังลมหรือการ drafting นะครับก็เป็น บางสนามในกติกาเนี่ยก็จะอนุญาตให้ใช้ได้นะครับ ไกแบบหนึ่งคือการแข่งที่เรียกว่าโซโล่นะครับโซโล่คือปั่นคนเดียวหรือถ้าเกิดว่าใน การแข่งนั้นมีหลายๆคนมาร่วมเนี่ยเขาก็จะเน้นว่าให้ปล่อยทีละคนนะครับคืออยากให้มันเป็นการแข่งที่วัดศักยภาพของคนคนเดียวจริงๆนะครับ จริงแล้วการทดสอบการปั่นข้ามระหว่างเมืองเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์มันค่อนข้างยาวนานนะครับมีองค์กรเก่าแก่อยู่อันหนึ่งที่อังกฤษนะครับชื่อว่า British Road Record Association นะครับ องค์กรนี้เป็นองค์กรที่ค่อนข้างโรคจิตมากนะคือเขาพยายามจดสถิติการปั่นจักรยานระหว่างเมืองตัวคนเดียวๆเนี่ยนะฮะ เก็บสถิติไว้ว่าการปั่นลักษณะไกลๆเนี่ยใช้เวลาแค่ไหน ซึ่งไม่ได้เก็บกันแค่ปี2ปีนี้นะครับแต่เก็บกันมาตั้งแต่ยุค 1880 นะครับก็คือยุคศตวรรษที่แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าพูดรวมๆก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ค่อนข้างบ้าเรื่องการเก็บสถิติการปั่นมากนะครับ นักปั่นคนแรกที่ปั่นรอบโลกสำเร็จเนี่ยคือโทมัส สตีเฟนนะครับเป็นนักปั่นชาวอเมริกาทำสำเร็จในช่วงปี 1884 ถึง 1886 นะครับก็ใช้เวลาประมาณ2ปี แล้วก็นักปั่นผู้หญิงคนแรกที่ปั่นสำเร็จที่ปั่นรอบโลกสำเร็จเนี่ยชื่อว่าแอนนี่ลอนดอนเดอรี่นะครับในปี 1894 ถึง 1895 ถ้าเกิดว่า ดูชื่อแอนนี่เนี่ยดูดีๆก็จะคุ้นชื่อถ้าเกิดว่าดูในประวัติศาสตร์ของการแข่งจักรยานที่เป็นสาย ผู้หญิงปั่นนี่นะครับแอนนี่ก็ถือว่าเป็น จะเรียกว่ายุคนั้นนี่ถือว่าเป็นกบฏเลยก็ได้นะฮะก็คือเป็นคนที่ ปฏิวัติเรื่องการขี่จักรยานของผู้หญิงเนี่ยหลายหลายเรื่องมากนะครับ การปั่นในลักษณะของ การแข่งเนี่ยในลักษณะปั่นทางไกลเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีการเก็บสถิติมาค่อนข้างนานนะครับมีหลายแบบ มีการปั่นทั้งปั่นกลุ่มและปั่นเดี่ยวนะครับทีนี้มันมีจุดเปลี่ยนอยู่ข้อนึงก็คือว่าการปั่นจักรยานที่ในยุคแรกๆเนี่ยเนื่องจากว่าเส้นทางเนี่ยมันยังเป็นทางแบบทางขรุขระเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนเทปกาไว้บายนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจักรยานสมัยก่อนเนี่ยก็ จะเรียกว่าเป็น gravel bike ทุกคันก็ได้เพราะว่าถนนหนทางในยุคนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ดีมากนะ แต่ว่าพอถนนมันดีขึ้นปุ๊บเนี่ยมันทำให้การแข่งเนี่ย มันเทโฟกัสไปทางการปั่นจักรยานบนถนนทางดีๆนะครับแต่ว่าการปั่นแนวออฟโรดเนี่ยมันน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับหายไปหลายร้อยปีมากจนกระทั่งเกิดการแข่งประเภทหนึ่งนะครับที่เรียกว่า Iditarod Bike นะครับ เท้าความนิดนึงว่าตอนช่วงปี 1970 ยุค 70 นะครับเป็นยุคที่สำคัญมากของโลกจักรยานเพราะว่า มันเป็นช่วงที่จักรยานเสือภูเขาถือกำเนิดนะครับในประเทศอเมริกา การที่ จักรยานวิวัฒนาการตนเองจนสามารถปั่นบนเส้นทางออฟโรดเส้นทางกรวดเส้นทางขรุขระ ที่ปกติแล้วจักรยานทั่วไปเนี่ยปั่นไม่ได้เนี่ยมันทำให้เกิด possibility ใหม่ๆในการใช้จักรยานนะครับ ก่อนหน้านี้ใน阿拉สกานะครับในเขต阿拉สกาเนี่ยมันจะมีการแข่งประเภทหนึ่งที่เรียกว่า Iditarod Trail Sled Dog Race นะครับ การแข่งประเภทนี้เป็นการแข่งสุนัขล้อเลื่อนบนทางหิมะครับอย่างที่บอกว่า阿拉สกามันหนาวมากก็จริงๆแล้วในแง่วัฒนธรรมของคนที่นั่นเนี่ยมันก็มีกีฬาเป็นหนึ่งในความบันเทิงของสังคมของเมืองนะครับแล้วก็มีการแข่งขันซึ่งไอการแข่งขัน สุนัขล้อเลื่อนเนี่ยก็เป็นอีกกีฬาประเภทหนึ่งซึ่งได้รับความนิยมนะครับทีนี้ในยุคที่เสือภูเขาถือกำเนิดเนี่ยมันก็มีคนทดลองครับว่าเอ๊ะไอที่บอกว่ามันปั่นบนทางออฟโรดได้เนี่ยมันออฟโรดได้แค่ไหนกันเชียวนะครับ และเขาไม่ได้ทดลองกันแค่ในประเทศเขตร้อนเท่านั้นนะฮะมาเขาไปทดลองในเขตหิมะด้วยนะครับทำให้เกิด สิ่งที่เรียกว่า Iditarod Bike นะครับมันเป็นชื่อการแข่งด้วยนะครับ Iditarod Bike ก็คือเหมือนล้อมาจากคำว่า Iditarod นะครับคือเขาใช้เส้นทางเดียวกับการแข่ง สุนัขล้อเลื่อนนะครับใน阿拉สกาแต่ว่าเปลี่ยนจาก ที่ลากเนี่ยกับสุนัขเนี่ยเป็นจักรยานเสือภูเขาในยุคแรกๆนะครับ ผมเคยไปดูรูปของ Iditarod Bike เนี่ยเขาก็จะมีลักษณะเป็นเหมือน trailer ที่มันมีขาจับตรงหลังอานนะครับก็จับตรงนั้นแล้วก็เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้มี rack หรือว่ามันยังไม่ได้มีตัวกระเป๋า pannier ที่ดีมากพอสำหรับการแข่งแบบนั้นนะครับในการแข่งบนทางหิมะนะครับ Iditarod Bike เนี่ยมันเป็นเหมือนจุดกำเนิดที่ทำให้คนเริ่มที่จะ ทดลองปั่นจักรยานทางไกลบนทาง trail หรือว่าบนทางขรุขระนะครับบนทางออฟโรดนะฮะเริ่มจาก Iditarod Bike ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีอีก movement หนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือมีหน่วยงานที่ชื่อว่า American Cycling Association นะครับเป็นองค์กรที่ รณรงค์เกี่ยวกับเรื่องจักรยานในอเมริกานะครับตามชื่อเลย ในช่วง ประมาณปี 1997 เนี่ยนะฮะเขา กระตุ้นรณรงค์และผลักดันจนกระทั่งสร้างสิ่งที่เรียกว่า Great Divide Mountain Bike Route ขึ้นมาได้สำเร็จนะครับในปี 1997 เส้นนี้คือเส้นจักรยานที่สำคัญมากของอเมริกา เพราะว่ามันเป็นเส้นที่ ค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็ เป็นหนึ่งในเส้นที่ ได้รับความนิยมสูงมากในอเมริกานะครับ มันเป็นเส้นจักรยานที่ลากบนทางที่ไม่ใช่ทางลาดยางนะครับ แล้วก็รวมถึงทางเทรลหรือว่าทางเดินเขาส่วนหนึ่งนะครับ ผ่านบนเทือกเขาร็อกกี้เป็นหลักนะครับ Great Divide เนี่ยจริงๆแล้วเป็นทางที่ ได้รับความนิยมไม่ใช่แค่กับจักรยานเท่านั้นแต่กับนักเดินเขาและนักปีนเขาเช่นเดียวกันนะครับ ก็ มีคนมาใช้เส้นทางนี้บ่อยมากนะครับ การที่มี Great Divide ขึ้นมาเนี่ยฮะมันทำให้เกิดการแข่งจักรยานแบบใหม่ในยุคนั้นนะครับ ก็คือเหมือนกลับมาจุดเริ่มต้นของการแข่งจักรยานทางไกลแบบโซโล่นะครับ ก็คือ มันมีคนที่อยากจะทดลองสร้างสถิติว่าเขาจะปั่นบนเส้นทาง Great Divide ได้เร็วแค่ไหนและใช้เวลา เป็นเหมือนแบบเก็บ record ของตัวเองนะครับว่าปั่นบนเส้นทางนี้จะปั่นได้เร็วแค่ไหนกันเชียวนะครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้ เกิดการแข่งในลักษณะคล้ายๆกันนี้นะครับใน มันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นทำให้เกิดการแข่งลักษณะคล้ายๆกันนี้ในทั้งในอเมริกาแล้วก็ทั้งในยุโรปเพิ่มเติมขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ ในปี 2012 เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปีที่น่าสนใจครับก็คือมีองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการผจญภัยนะครับ ชื่อว่า The Adventurist นะครับ จัดการแข่งที่เรียกว่า World Cycle Race นะครับ มันเป็นการแข่งที่จัดให้คนที่อยากที่จะแข่ง ปั่นรอบโลกกันนะครับ มันดูโรคจิตมากนะแต่ว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าคนที่ปั่นจักรยานรอบโลกเนี่ยมันมีอยู่แล้ว แล้วก็ทำกันโดยอิสระคืออยากไปก็ไปครับ แต่ว่ามันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งเช่นเดียวกันที่อยากจะทดลองว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าจะอยากลองแข่งกันดู จะปั่นได้เร็วกันแค่ไหนกันเชียวนะครับ ก็เกิดงานแข่งที่เรียกว่า World Cycle Race ขึ้นมานะครับ ยุคนั้นเนี่ยส่วนมากคนที่มาแข่งการแข่งนี้ เขาจะพยายามเซตรถแบบ touring นะครับ ก็คือ รถเนี่ยจะเป็นรถแนว ปั่นทางไกลได้นะครับ แล้วก็มีติด rack ใส่กระเป๋าแบบแนว pannier เยอะๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเคยนะถ้าเกิดเคยเห็นคนใช้จักรยานแนวแบบเดินทางไกลปั่นผ่านจะน่าจะคุ้นภาพนี้นะครับ แต่ว่า มันมีนักปั่นอยู่คนหนึ่งซึ่งไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับ และดูเป็นแกะดำมากครับ ก็คือนักปั่นที่ชื่อว่าไมค์ฮอลนะครับ ไมค์ฮอลนี่เป็นชาวอังกฤษนะครับ เป็นนักปั่นจักรยานที่หลงใหลการปั่นจักรยานทางไกลนะครับ ไมค์ฮอลเนี่ยเข้าร่วม World Cycle Race เนี่ยด้วยการใช้จักรยานแข่ง คือเป็นเสือหมอบอะครับจักรยานแข่งเลย แล้วก็จัดกับสัมภาระแบบแนว bikepacking นะครับในยุคนั้นจริงๆแล้ว bikepacking ยังแทบจะ ยังไม่ค่อยมีด้วยซ้ำนะฮะคือมันมีการทดลอง ประดิษฐ์กระเป๋าติดจักรยานในรูปแบบที่ทำกันเองนะครับแบบ DIY กันเองเนี่ย ไมค์ฮอลก็ทำแบบนั้นแล้วก็จักรยานเขาติด aerobar ด้วยเนี่ยซึ่ง ไอการปั่นจักรยานทางไกลหลายๆกิโลเมตรแล้วติด aerobar แล้วจัดสัมภาระแนว bikepacking เนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ปกติเลยในยุคนั้นนะเพราะคนก็จะเชื่อว่าถ้าเกิดว่าจะปั่นทางไกลให้สบายเนี่ยก็จะต้องเซ็ตรถแบบแนว touring หิ้วกระเป๋าเยอะๆสัมภาระเยอะๆเป็นหลักครับเพื่อที่จะพึ่งตนเองได้แต่ว่าไมค์ฮอลพยายามที่จะจัดแนว bikepacking นะครับเขาอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ทดลองมาแล้วว่ามันทำให้การปั่นเร็วขึ้นและที่สำคัญมันเป็นการแข่ง ไมค์ฮอลก็รู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะกับสนามนี้แล้วก็ได้ผลนะครับเพราะว่าไมค์ฮอลก็เป็นคนที่ชนะการแข่ง World Cycle Race ครั้งแรกไปนะครับ ทีนี้ไมค์ฮอลพอชนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาใช้เวลาประมาณ107วันในการ ปั่นจักรยานรอบโลกนะครับตามเส้นทางที่กำหนดซึ่ง ถือว่าเร็วมากเพราะว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยคนแรกที่ทำโทมัสสตีเฟนเนี่ยใช้เวลา2ปีนะครับในการปั่นรอบโลกแต่ไมค์ฮอลใช้เวลาแค่107วันทีนี้พอเสร็จจากการแข่งนั้นเนี่ย ไมค์รู้สึกว่าจริงๆแล้วการปั่นแนวที่เป็น แนว adventure หน่อยๆนะครับปั่นบนทาง ไม่ใช่ทางลาดยางแล้วก็ปั่นจักรยานทางไกลมากๆหลายร้อยหลายพันกิโลเมตรเนี่ย มันน่าจะปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้เป็นการแข่งที่ เหมาะกับคนทั่วไปได้ครับเหมาะกับคนทั่วไปหมายถึงว่าคนที่ชอบจักรยานแต่ทำงานประจำและมีเวลาในการหยุดเนี่ยไม่ได้สามารถลาพักเป็นปีๆได้นะครับคือมีระยะเวลาในการหยุดจำกัดมีช่วงเวลาวันหยุดยาวจำกัดแต่เขาอยากจะลองแข่งอะไรแบบนี้สักครั้งหนึ่งครับไมค์ฮอลก็ได้ไอเดียขึ้นมาก็เลยเป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดงานแข่งที่เรียกว่า Transcontinental Race นะครับ นี่คืองานแข่ง Ultra Distance ที่น่าจะดังที่สุดในโลกตอนนี้แล้วนะครับเป็นงานแข่งที่ได้รับความสนใจจากมีเดียสูงมากแล้วก็มีคนมาเข้าร่วมแต่ปีแรกที่จัดในปี 2013 แล้วทุกวันนี้เนี่ย โอ้โหก็ได้รับความนิยมสูงมากแล้วก็เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดสนาม Ultra Distance Race ในแนวลักษณะ อาจจะเรียกว่าเป็น Modern Bikepacking Race นะฮะก็เกิดขึ้นแนวนี้เยอะขึ้นมากๆนะครับโดยที่มี Transcontinental เนี่ยเป็นเหมือนสนามหลักครับพูดง่ายๆคืออาจจะเปรียบได้ว่า Transcontinental เนี่ยเป็นเหมือน Tour de France นะครับของโลก Adventure แนว Bikepacking Race นะครับแล้วก็มีสนามอื่นๆที่ ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะครับอย่างเช่น Trans Am Bike Race นะครับก็ตามชื่อเลยครับคือเป็นเส้นทางปั่นข้ามทวีปอเมริกานะครับคืออยู่บนอเมริกาอย่างเดียวแต่ว่าปั่นข้ามไปเลยนะครับมีการแข่งที่เรียกว่า Trans Atlantic Way Race นะครับในไอร์แลนด์นะครับมี Indian Pacific Wheel Race Ride in Australia อันนี้ก็บน ทวีปออสเตรเลียนะครับ ซึ่งก็เป็นทวีปที่ใหญ่มากเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มี North Cape นะครับ North Cape 4,000 อันนี้ก็จัดในยุโรปเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นคนละฝั่งกันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย Transcontinental มันจะปั่นจาก ครั้งแรกเนี่ยจะปั่นจากอังกฤษไปตุรกีครับ คือมันมีเหตุผลข้อหนึ่งที่ไมค์ฮอลบอกว่าที่เขาอยากจะแบบนี้ บนเส้นทางนี้เพราะว่าเขาชอบเวลาที่เวลาปั่นข้ามประเทศไปแล้วเขาได้เห็นลักษณะภูมิประเทศหรือวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ซึ่ง สิ่งนี้เหมาะมากกับทวีปยุโรป เพราะว่ามันเป็น ทวีปที่มีหลาย ๆ ประเทศรวมกันแล้วแต่ละประเทศก็มี เอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะตุรกีเพราะว่าเป็นประเทศในกลุ่มยุโรปที่อยู่ใกล้เอเชียนะครับ และมันทำให้มีลักษณะบางอย่างของวัฒนธรรมสายเอเชียนะมาปะปนกับ วัฒนธรรมยุโรปนะครับ ถ้าเกิดใครไปเคยไปตุรกีก็จะเข้าใจข้อนี้นะครับว่าเออมันน่าสนใจแค่ไหนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกว่า ถ้าเราดูลักษณะของการเติบโตของตัว Modern Bikepacking Race ดีๆเนี่ยก็จะค้นพบข้อหนึ่งว่า มันไม่ได้อยู่ดีๆก็มาครับ มันมีที่มาที่ไปครับ อย่างเช่น ข้อหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ ในช่วงปี 97 ที่เกิดเส้น Great Divide เนี่ย จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นโดย เกิดเส้นทาง จักรยานก่อนนะครับ คือมีองค์กรที่พยายามผลักดันเรื่องนี้ และไม่ได้ผลักดันแค่ปี 97 และสำเร็จ เขาใช้เวลาผลักดันหลายปีมากนะครับในการเกิดเส้นทางนี้ พอมันเกิดเส้นทางแนวออฟโรดขึ้นมาเนี่ย ซึ่งไม่ค่อยเจอรถเจอถนนเนี่ย มันทำให้การปั่นจักรยานบนเส้นทางนี้สนุก แล้วก็ค่อนข้าง ปลอดภัยถ้าเกิดเทียบกับ ตัวเส้นทางที่เป็นเส้นทางเรียบเส้นทางไฮเวย์ที่ใช้ร่วมกับรถปกตินะครับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกจักรยานเนี่ยบางทีมันเกิดขึ้นจากกลุ่มคนเล็ก ๆ หรือองค์กรเล็ก ๆ ไม่ได้ใหญ่มากครับ แต่เขาใช้เวลาในการผลักดัน มีหลักการในการสร้างที่ชัดเจนและถูกต้องมีรากฐานที่มั่นคงนะครับ อเมริกาก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีวัฒนธรรมจักรยานที่น่าสนใจ มีกลุ่มคนที่ผลักดันเรื่องวัฒนธรรมนี้ เรียกว่าแข็งแรงไม่แพ้กันนะครับ แล้วก็มีรากฐานที่ มั่นคง มีกลุ่มคนที่หนาแน่นเหนียวแน่นนะครับ เวลาที่เรามองเรื่องเทรนด์การย้ายประเทศเนี่ยจริงๆแล้ว ผมว่าไม่ผิดนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแสวงหาโอกาสใหม่ๆของชีวิตด้วยการย้ายจากประเทศบ้านเกิดไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ ไม่สามารถไปได้หรือไม่อยากย้ายไปด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในจุดที่คุณยืนอยู่ มันก็ทำได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีหลักการอยู่ 3-4 ข้อ ซึ่งเราสามารถเรียนรู้ได้จาก เหตุการณ์ที่เกิดเส้นทางจากการแข่งจักรยานแนวใหม่แนวออฟโรดใหม่ๆ ก็คือ มันควรมีรากฐานที่มั่นคง ควรมีหลักการที่ชัดเจนหนักแน่นถูกต้อง และที่สำคัญคือต้องใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยใจเย็นๆหน่อยนะครับ เราก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีได้เช่นเดียวกันแม้แต่ การอยู่ในประเทศที่ เราอาจจะค้นพบเรื่องที่ไม่น่ารักไม่ดีไม่สวยงามเอาซะเลยแต่ว่าผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้นะครับด้วย สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากงานแข่ง Ultra Distance หรือการปั่นจักรยานทางไกลในโลกของจักรยานนะครับ ขอบคุณผู้ฟังที่ติดตาม New Bike Day พบตอนใหม่ได้ในอาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ